สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำต่อเนื่องจากวันก่อนที่ผมแนะนำว่าให้ดูรหัสผ่าน ทุกๆรหัสผ่านที่บันทึกไว้ใน Google หรือว่าใน Gmail นะครับ แต่เพื่อนๆก็ถามกลับมาว่าถ้าเกิดเราเข้า Gmail ไม่ได้ ก็คือเข้าไปในแอป Gmail ไม่ได้ หมายถึงจำ Gmail ไม่ได้ ดูรหัสผ่าน Gmail ตรงไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆในมือถือเนี่ยมี Google Chrome แล้วก็เคยล็อกอิน Gmail ไว้กับ Google Chrome เนี่ยเราก็สามารถดูรหัสผ่านจากเบราว์เซอร์ตัวนี้ได้นะครับมาทำตามผมเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับเปิด Google Chrome ในมือแอปมือถือแล้วเนี่ยนะครับ ด้านบนขวามือที่เป็น 3 จุดนะครับ กดที่ 3 จุดนะครับแล้วทีนี้เลื่อนมาด้านล่างที่เขียนว่าตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ แตะที่ตั้งค่า มันก็จะมีที่เขียนว่ารหัสผ่านนะครับ แตะที่รหัสผ่านครับ ทีนี้อันนี้มันก็จะบันทึกรายละเอียดของเราไว้ทั้งหมดเลย เหมือนกันเลยกับ Gmail แต่ว่าอันเนี้ยจะบันทึกรหัสที่เราเคยลงชื่อเข้าใช้ไว้นะครับ ก็แตะที่อันเนี้ย Account Google นะครับ ก็แตะปุ๊บ มันก็จะเข้าตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยยังไม่สามารถดูได้นะครับ กดที่ลูกตาที่มันเขียนว่ารหัสผ่านนะครับ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะให้ใส่รหัสยืนยันนะครับ ที่เราล็อกอินเข้าเครื่องนะครับ ก็พอล็อกอินปุ๊บ มันก็จะแสดงรหัสผ่านให้เราได้เลยนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับเพื่อนๆ ก่อนนี้ขอจบการแนะนำตรงนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ